ครับในเบรกที่สองเช่นเคยกับเรื่องราวของลีกภูมิภาคของเราวันนี้มีนักฟุตบอลมาพูดคุย เหมือนทุกสัปดาห์นะครับในวันนี้เรา นัดแนะกับนักฟุตบอลท่านหนึ่งที่ถือว่า ถ้าพูดถึงประสบการณ์ในลีกของเราเนี่ยอาอาจจะ ไม่ไม่เป็นที่คุ้นหูไม่เป็นที่รู้จักของแฟนบอล ในในส่วนที่ติดตามลีกภูมิภาคมากสักเท่าไหร่นะคืออาจจะรู้จักในกลุ่มของลีกภูมิภาคแต่ว่าลีกระดับบนอาจจะไม่คุ้นชื่อนักเตะท่านนี้ แต่ว่าถ้าพูดถึงประสบการณ์ต่างแดนถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายที่ เคยไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ยังลีกต่างประเทศมาแล้วนะครับ เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับว่าเส้นทางของเขาเป็นอย่างไรเป็นอย่างไรกับการเล่นฟุตบอลในช่วงที่ผ่านมารวมถึง ในครั้งหนึ่งที่เคยได้ไปเล่นในต่างประเทศในลีกของประเทศภูฏานนะครับซึ่งถ้าพูดถึงลีกภูฏานในช่วงปีที่ผ่านมาแฟนบอลหลายๆท่าน ก็อาจจะคุ้นเรื่องราวของนักฟุตบอลกลุ่มหนึ่งที่ไปค้าแข้งที่นั่นนะครับ นี่ก็เป็นหนึ่งในนักฟุตบอลท่านนั้นเราจะมาพูดคุยกับเขากันนะครับ วันนี้เรานัดแนะกับทางก๊อฟนะครับวุฒิชัย กาฬภักดีนะครับนักฟุตบอล ท่านนี้ มาพูดคุยกับเราสวัสดีครับคอสตอนนี้ก๊อฟอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ ผมก๊อฟครับ วุฒิชัย กาฬภักดี ตอนนี้ก็อายุ ยี่สิบเก้า ปีครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ครับ น้ำหนัก หกสิบเก้า ครับ
อ่าครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกันเพิ่มเติมอีกสักเล็กหน่อยนะครับอ่าก๊อฟอาภูมิลำเนาอยู่จังหวัดอะไรครับ
ผมเป็นคนสุพรรณบุรีครับ อำเภอหนองยะไซ
อ่าครับอ่า พูดถึงการเข้ามาเป็นนักฟุตบอลนี่อ่าเริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่เมื่อไรเรา
ก็เริ่มเล่นตอนเด็กๆเล่นมาเรื่อยๆครับ ไม่เคยเข้าอะคาเดมี่ไหนหรือว่าโรงเรียนดังๆเลย แล้วก็ จนเข้ามหาลัยครับ แล้วมีเพื่อนที่เล่นเดินสายด้วยกันครับ ชวนไปคัดที่กองเรือยุทธการครับ แต่แรกเริ่มเดิมทีนี่เคยไปคัดช่วง เลขสองของปีก่อนนั้นนะครับ ไปคัดที่ปทุมธานี แล้วคราวนี้หลุดออกมาก็กลับไปเรียน ตอนมหาลัยต่อครับ แล้วคราวนี้ก็ เพื่อนคนเดิมครับ ก็ติดต่อมาบอกว่าไปไปด้วยกันไหม ไปลองคัดที่กองเรือยุทธการ แล้วก็ได้อยู่ได้อยู่ที่กองเรือยุทธการครับ
ครับ ตอนนั้นอายุประมาณเท่าไหร่จำได้ไหมเราครับ
อายุ ยี่สิบสอง ปีครับ
อ่าก็คือช่วงประมาณมหาวิทยาลัยก็คือประมาณปีสามปีสี่แล้วประมาณนี้ละ
ครับ ครับ ประมาณนั้นครับ
ครับเพื่อนท่านนั้นชื่ออะไรพอจะบอกชื่อได้ไหม
ชื่อได้จำชื่อได้ครับ เขาชื่อ ชื่อก๊อฟเหมือนกันครับ ชื่อสันติชัยกุลเสถียรครับ ตอนนี้ก็เปิดร้านอุปกรณ์กีฬาอยู่ในอำเภอด่านช้าง
อ่า อ่าครับ คือจุดเริ่มต้นของเราอ่า ไม่เคยเล่นฟุตบอลในระดับใดๆมาก่อนมีเพียงเดินสายตามวัยของเรา
ครับ แล้วก็มีเล่นบอลมหาลัยนิดหน่อย เล่นอยู่ประมาณหนึ่งปีครับ บอลมหาลัย
นะครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นสโมสรแรกในชีวิตของเราก็คือกองเรือยุทธการ
ใช่ครับ อยู่ที่โซนภาคตะวันออก ตอนนั้นเป็นดิวิชั่นสองครับ ประมาณปีสองพันสิบ สี่ครับไม่แน่ใจ
ครับ กองเรือยุทธการโดยทั่วไปแล้วนักเตะมักจะเป็นอ่าพลอ่าจะเป็นสายทหาร จะมีพลเรือนค่อนข้างน้อย
ใช่ครับเป็น ใช่ครับเป็นทหารเป็นเป็นทหารเป็นทหารเรือครับแล้วก็มีคนนอกแล้วก็ต่างชาติเล็กน้อยครับ
ครับ ตอนนั้นด้วยความที่เราเป็นพลเรือนนะครับตัวเคยวางอนาคตไว้ว่าอยากจะต่อ ต่ออนาคตไปยังสายรับราชการอะไรเหล่านี้
ตอนนั้นไม่ไม่คิดนะครับไม่คิดว่าจะรับราชการครับคิดอยากอยากเล่นฟุตบอลครับ
อ่าคือตรงไหนมีพื้นที่พอจะให้เราเล่นเราก็ลองไปทดสอบดูก่อน
ใช่ครับตอนนั้นณตอนนั้นเป็นอย่างนั้นเลย
ครับ จนสุดท้ายพอเราออกจากกองเรือยุทธการไปอยู่ที่ไหนต่อ
ไปที่กบินยูไนเต็ดครับตอนนั้นสายมิตรกบินปัจจุบันครับสายมิตรกบิน
ครับ
ตอนนั้นยังใช้ชื่อกบินยูไนเต็ดตอนดิวิชั่นสองครับโซนภาคตะวันออกเหมือนกัน
ครับ
ตอนนั้นก็ไปตอนเลขสองแล้วครับ อยู่ในกองเรือได้ประมาณปีครึ่งครับ ปีอีกหนึ่งเลยครับ
อ่า
แล้วก็ไปต่อที่กบินยูไนเต็ดครับ
ครับ พอมาย้ายมายังสโมสรที่สองกบินยูไนเต็ดตอนนั้นเป็นไงผลงานของเรากับทีม
ก็ตอนนั้นก็หนีตอนนั้นพอดีทาง ทีจีระยองครับเขามีปัญหากันตอนนั้นก็จบ อันดับรองบ๊วย ไม่แน่ใจเหมือนกันมันก็นานประมาณรองบ๊วยรองบ๊วยต่อจากทีจีระยองครับตอนนั้น
อ่าครับ ก็คือต้องเท้าความว่าอ่าในขณะนั้นจะมีสโมสรร่วมโซนอย่างสโมสรอ่ามารบุรพาทีจีระยอง
ครับ
ที่ปัจจุบันก็อ่าตกชั้นไปแล้ว
ครับผม
อ่า
ใช่ตอนนี้
ตกชั้นและพักทีมสูญหายไปละ
ครับผม
อ่า
<laughs> แล้วก็มีตอนนั้นก็ มีพวกระยองระยอง เอฟ ซี ที่ บนๆนะครับระยอง เอฟ ซี มี จัน จันทบุรี เอฟ ซี พวกนี้ครับ
ครับ
เนี่ยเพื่อนร่วมโซน
ก็คือผลงานทีมอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากแต่ว่าผลงานส่วนตัวของเราถือว่าเป็นยังไง
ครับก็ ก็ได้ลงสม่ำเสมอครับตอนนั้นในเลขสอง
ครับ
ก่อนย้ายมาก็ครับได้ลงสม่ำเสมอครับ
อ่า พอจากสายมิกยูไนเต็ดอาเราอยู่กับทีมพอจบฤดูกาลนั้นได้ได้ไปต่อไหม
ตอนนั้นผมตอนนั้นพอดีพ่อผมตรวจเจอเนื้อร้ายในในลำไส้ใหญ่ครับแล้วคราวนี้พ่อต้องทำการผ่าตัดผมก็เลยกลับมาทำงานที่บ้านแทนพ่อก่อนครับ
ครับ
ซึ่งต้องหยุดไปประมาณหนึ่งปีนะครับหนึ่งปี
อ่า
หนึ่งปีครับ
ตอนนั้นก็คือการเรียนเราก็อ่า จบการศึกษาหรือยังตอนนั้น
drop ไปครับ ยังครับ drop ไปตั้งแต่ตอนอยู่กองเรือครับ
อ๋อ
ผมคิดว่าในผมผมเป็นคนแบบไม่ชอบอยู่ในกรอบอยู่ในอะไรอยู่แล้วครับ ผมคิดว่า
แล้ว
ก็ไม่เป็นไรนะผมก็คิดว่าเดี๋ยวพออายุมากขึ้นเดี๋ยวค่อยหาการศึกษาภาคพิเศษเรียนเอา
อ่า
ตอนอะไรอะไรลงตัวครับ
ครับ และในทุกวันนี้ก็ยังจบการศึกษาหรือยัง
ยังไม่จบเลยครับ
อ่าก็ถือว่ายังไม่สายก็ยังมีโอกาสอยู่
ครับ ครับแต่ก็คิดอยู่ครับคิดว่าจะไปเรียนภาคพิเศษในอนาคตแล้วครับให้ ให้คิดอยากไปกันครับ
ครับ ตอนนั้นเราตัดสินใจเข้าศึกษาในคณะอะไร
ตอนนั้นเรียนอยู่การจัดการครับมหาวิทยาลัยราชมงคลสุวรรณภูมิครับ
อ่า แล้วพอเราหยุดออกมาเดินทางสายฟุตบอลแล้วพอ คิดไหมว่าถ้าเราจะกลับไปเรียนอีกครั้งหนึ่งเรา จะอยากเรียนในแบบเดิมไหมรู้ว่าเรียนเปลี่ยนจะเปลี่ยนสาขาเปลี่ยนคณะวิชา
ก็คิดครับคิดตอนนี้อยากเปลี่ยนครับไม่อยากเรียนแบบนั้นแล้วครับ
อ่า
อยากเปลี่ยนไปแบบเรียน สัตวศาสตร์อะไรครับอยาก กลับมาทำฟาร์มอยู่บ้านอยากกลับมาแบบ ทำการเกษตรอย่างเงี้ยครับอยากเรียนสัตวศาสตร์อยากเรียนเกษตรศาสตร์อย่างเงี้ยครับ
อ่าคือมองว่าตรงนี้มันน่าจะเอื้อกับชีวิตเรามากกว่าในวันนี้
ใช่ใช่ครับ
อ่า เมื่อกลับมาดูแลคุณพ่อ ครบหนึ่งปีหลังจากนั้นเป็นไงเส้นทางฟุตบอลของเรา
แล้วก็กลับไป ที่สมุทรปราการยูไนเต็ดครับในตอนนั้น
อ่า
ซึ่งตอนนี้ก็ตกชั้นไปแล้วครับ
ครับผม ก็คือ จะไปไม่ห่างจากทีมในละแวกนั้นสักเท่าไหร่
ใช่ครับ
ก็ไปอยู่
แล้วก็ ช่วงนั้นก็ไปอยู่ได้ประมาณหนึ่งเลยครับแล้วก็มีปัญหาด้านการเงินอย่างที่เป็นข่าว
ครับ
ครับ แล้วคราวนี้ผมก็คิดว่าจะ ยังไงก็ได้ครับตอนนี้เส้นทางสายฟุตบอลแล้วคราวนี้ก็มี เอ็มครับประเสริฐของประเสริฐศักดิ์คงประเสริฐติดต่อมาครับ เอ็มซึ่งเป็นเป็น
ครับ
ญาติญาติกันครับบ้านอยู่ใกล้ๆกัน ติดต่อมาว่าได้รับมอบหมายจากโค้ชออสกับธีรพงศ์กุจิตใจให้ไปเล่นที่ภูฏานครับ
อ่า ก็คือได้รับการชักชวนไปแล้วก็อ่า ลองไปดู
ครับผมก็ลองไปดูครับก็บอกว่าลองก็ได้ครับเองก็บอกที่ไปนี่คือไปเล่นในซุปเปอร์ลีกก่อนครับซึ่งเป็นคล้ายๆลีกรองครับ ซึ่งทีมที่จบจากอันดับหกถึงอันดับสิบ
อืม
มาเล่นกับทีมอันดับหนึ่งถึงอันดับห้าของลีกล่างครับ
ครับ อ่า
เป็นซุปเปอร์ลีกแล้วก็คัดเลือกเอาหนึ่งถึงห้าไปเล่นในลีกสูงสุดต่อไปครับ
อ๋อครับ
ผมก็ลองไปดู
อ่า แล้วเป็นไงสามารถพาทีมเลื่อนขึ้นไปได้ไหม
ใช่ครับพาทีมเล่นเข้าไปได้ครับ
อ่า
เลื่อนไปเล่นในลีกสูงสุด
ด้วยความที่เราเป็นชาวต่างชาติไปอยู่ในลีกภูฏาน เป็นยังไงกับปฏิกิริยาของเพื่อนร่วมทีม
เพื่อนร่วมทีมส่วนใหญ่ดีนะครับให้ความเคารพดีครับ
ครับ ในทีมของเขามีนักเตะต่างชาติกี่ราย
มีในทีมของของผมมีสามรายครับเป็นนักเตะไทยหมดเลย ซึ่งเอ็มเป็นโค้ชและ
อ๋อ
player เลยครับ
อ่า
ครับเอ็มแล้วก็มี เอ็กซ์ ครับณัฐพงษ์ป้องกัน
ครับ อืม
ครับ เป็นชาวต่างชาติทั้งหมดคนไทย
แล้วทีมอื่นๆทั่วๆไปนี่มีสัญชาติอื่นไหมครับทีมอื่น
มีครับในในลีกในลีกล่างในลีกซุปเปอร์ลีกที่ผมไปเล่นก็มีส่วนใหญ่จะเป็นแอฟริกันครับ
ๆอ่า
จะมีแทบแทบทุกทีมครับเท่าเท่าที่เห็นมาในแอฟริกันแทบทุกทีมครับ มีเป็นบางทีมที่ไม่มีก็มีประมาณทีมสองทีมในแปดทีม
อ่าครับ เคยสอบถามทาง คนทำทีมเขาไหมครับว่าอ่าด้วยความที่หลายๆทีมอาจจะใช้นักเตะแอฟริกันที่มันดูจะมีความแข็งแกร่งมีความรวดเร็วกว่านักเตะไทยแล้วทำไมเขาถึงตัดสินใจเลือกนักเตะไทยไป
เขาบอกว่าเขา เขาเป็น เขาเป็นคนตั้งมูลนิธิเครือข่ายไทยภูฏานโซไซตี้ครับ
อ๋อ
เขาก็เลยแบบมีความสัมพันธ์ทีมนี้มีความสัมพันธ์กับคนไทยครับแล้วก็มีประธานสโมสรเป็นคนไทยด้วยครับเขาก็เลย
อ๋อ
เขาก็เลยอยากใช้นักเตะไทยซึ่งตอบโจทย์ตรงไทยตรงมูลนิธิเขาด้วยครับเป็นมูลนิธิไทยภูฏานโซไซตี้ครับ
อ่า
เท่าที่รู้มา
ตรงนี้ถือว่าเป็นข้อมูลที่ตัวผมเองก็เพิ่งจะทราบเหมือนกันว่ามีคนไทยเป็นประธานสโมสรอยู่ที่ประเทศภูฏาน
ครับผมชื่อทีมปาโลยูไนเต็ดครับ
ชื่ออะไรนะครับ
ปาโลยูไนเต็ดครับ
อ่าครับอ่า กับสโมสรปาโลยูไนเต็ดอ่าพอเราไปทำ ในอาใน เรียกว่าอะไรในในซีซั่นแรกแล้วกันว่าอ่าแล้ว กับการที่เราพาทีมเลื่อนชั้นขึ้นไปได้นะผลงานเป็นยังไงโดยรวมชนะกี่นัดเสมอกี่นัดแพ้กี่นัด
ก็ชนะ ผลงานในซุปเปอร์ลีก ชนะ ชนะสี่ครับเสมอ หนึ่งแพ้สามครับ เท่า
อ่า
ข้อมูลยังไม่แน่ใจนะครับข้อมูล ขึ้นจำไม่ค่อยได้ครับ
ครับ
ครับผม
ก็คือมันก็ ค่อนข้างจะเฉลี่ยเฉลี่ยอ่าค่อนข้างเสมอตัวเพียงแต่ว่ามันก็เพียงพอต่อการที่จะเลื่อนชั้นขึ้นไป
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วเราเองมองโครงสร้างทีมของเขาไปยังไง
ทีมเขาเป็นทีมที่ใช้นักเตะท้องถิ่นครับและบวกกับ บวกกับนักศึกษาในพื้นที่ครับ ซึ่งพัฒนาไปได้อีกครับทีมนี้
ครับ
โดยรวมแล้วทรัพยากรทรัพยากรในทีมนี้ที่ใช้เป็น คนท้องที่ครับแล้ว ที่แบบ เวลาเขาปั้นขึ้นมาแล้วคราวนี้เขาก็สามารถส่งเท่าที่ผมดูครับเขาเขาบอกว่าเคยมีนักเตะของเขาซึ่งเคยเล่นทีมเขาแล้วก็ไปเล่นทีมใหญ่ๆในในลีกภูฏานเยอะ เยอะพอสมควรเลย
อ่า แต่ณทุกวันนี้สโมสรแห่งนี้อ่าปาโลยูไนเต็ดก็ยังอยู่ในลีกสูงสุดของภูฏานอยู่
ใช่ครับใช่ครับ เพิ่งเพิ่งเล่นซุปเปอร์ลีกเหมือนเดิมครับเล่นซุปเปอร์ลีกแล้วก็กลับไปอยู่ในลีกสูงสุดเหมือนเดิมครับ
อ่า นะครับ แต่ว่า ในกลุ่มของเราเองก็ไม่รับการต่อสัญญา
ที่จริงได้รับการต่อสัญญาแล้วติดปัญหาโควิดครับ
อ๋อครับ
ทำให้ทำให้ต้องชะลอการเดินทางออกไปครับ
อ๋อนั่นหมายความว่าเมื่อทุกอย่างคลี่คลายเราก็จะกลับไปเล่นที่นั่นอีกครั้งหนึ่ง
ครับเขาเขาบอกมาอย่างนี้นะครับทาง คนจัดหาคือพี่ออสกับพี่ตะพงศ์จิตใจเขาบอกอย่างนี้ ซึ่งปีนี้เขาบอกว่า
อ่าครับ
ทางภูฏานจะไม่ใช้นักเตะต่างชาติครับจะใช้แต่คนภูฏานเล่นก่อนในปีนี้
อ่าครับ
ครับแล้วทีนี้เขาก็เลยบอกว่าสนใจเล่นในที่เล่นในไทยไหมผมก็เลยบอกสนใจครับตอนนี้อยากเล่นในไทยก่อน
อ่าครับ
เขาก็เลยบอกเราค่อยติดต่อทีมเล่นครับ
อ่านั่นหมายนั่นหมายความว่าณณขณะนี้ลีกภูฏานก็ยังแข่งขันอยู่เพียงแต่ว่าไม่ได้ใช้นักเตะต่างชาติ
ณตอนนี้เขาเพิ่งเขาเพิ่งประชุมกันเสร็จครับเพิ่งตอนนี้ยังไม่แข่งขันเลยครับเขาก็ยังหยุดหยุดเนื่องจากปัญหาโควิดเหมือนกันครับ
อ่าครับอืม ตอนนี้เราเองก็อาอาจจะมองหาสโมสรในไทยเล่นไปก่อน
ใช่ครับใช่ครับอยากอยากอยากหาก่อน
อ่าครับ ส่วนตัวแล้วอ่า การจะเล่นสโมสรในไทยเรามีข้อจำกัดไหมว่าอาจจะเล่นในลีกไหนจะเล่นในละแวกไหนโซนไหน
ตอนนี้ข้อจำกัดคงจะเล่นในอยากจะหาใน T3 เล่นครับ
พร้อมไปทุกโซนเลย
ก็เป็น
แต่เหนือใต้ออกตก
ใช่ครับพร้อมโซนเลยครับ
อ่า
ใช่ครับ
แม้ว่าอ่าอดีตเราอาจจะเคยเล่นแค่เพียงในเถบอ่าในแถบปริมณฑลแถบตะวันออกแต่ว่าตอนนี้ก็คือพร้อมจะไปทุกโซนเลย
ใช่ครับพร้อมจะไปทุกโซนแล้วครับ
นะครับ สไตล์การเล่นของเราอ่ะ อันนี้อันนี้
ก็ สไตล์การเล่นคือเป็นคนเป็นคนระเบียบวินัยสูงครับขยัน รับผิดชอบต่อตัวเองสูงครับ
ครับ ตำแหน่งที่เราเล่นก็คือจะเหมือนกับนักเตะคนไหนที่ดังๆที่แฟนบอลทั่วไปรู้จัก
ตอนนี้ถ้าให้เหมือนนะครับประมาณ เซนเตอร์แบ็กของแมนซิตี้กับนิโคลัสโอตาเมนดี้ครับ
อ่า ก็คือเหมือนกับอ่านักเตะอ่าทีมชาติอาร์เจนตินาเท่านั้น
ครับ
อ่าณตอนนี้ก็คืออ่าเราเดินทางกลับมาจากปูตานตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ
ตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วครับประมาณเดือน ตุลาครับประมาณเดือนตุลา
อ่าครับคือลีกปูตานนี่ปกติอ่าการแข่งขันเขาใช้เวลาประมาณ ก็คืออย่างเราไปก็คือในเป็นเต็มฤดูกาลหรือว่าไปในช่วงเลกที่สองนะครับ
ไปเต็มฤดูกาลไปเต็มฤดูกาลไปเต็มฤดูกาลครับ
อ่าเปลี่ยนแต่ว่าการแข่งขันเขาก็มีไม่กี่นัดเนาะ
ใช่ครับก็มีช่วงซุปเปอร์ลีกประมาณสองเดือนแล้วก็ลีกสูงสุดประมาณ ห้าเดือนครับ
อ่าครับ อ่า ขอย้อนกลับไปอย่างอ่าเรื่องยังเรื่องของลีกปูตานอีกครั้งหนึ่งอ่าอันนี้ถือว่าถือว่าอ่าสอบถามข้อมูลอื่นๆนะ แต่ผมว่าอ่า ผมเคยติดตามอยู่สักพักหนึ่งก็จะเห็นว่าหลายๆสโมสรจะใช้สนามร่วมกัน
ใช่ครับ ส่วนใหญ่จะใช้ที่ชางลีปิตังครับสนามกีฬาแห่งชาติ
อ่า
แล้วก็มี วูชูกราวครับซึ่งเป็นสนามเหย้าของปาโลยูไนเต็ดแล้วก็ปาโลเอฟซีครับใช้ร่วมกันแล้วก็มี ทาง ภูสลิงครับ ใช้ชื่อสนามภูสลิงครับแล้วก็มี ที่ภูนาคาครับเป็นสนามของสโมสรเลยครับ
อ๋อครับ
ครับผม
ก็คือเอาเอาง่ายๆว่ามีมีกี่สโมสรที่มีสนามเป็นของตนเอง
มีอยู่ สามสโมสรครับมี ภูสลิง ภูนาคาภูนาคานี่ใช้ชื่อว่าอ่า ผมก็ลืมนะ
อ่ะ ครับไม่เป็นไร
ครับ
แล้วอ่า
แล้วก็มีทางด้านปาโลเอฟซีครับซึ่งเป็นเจ้าของวูชูเกาและปาโลยูไนเต็ดไปเช่าเช่าเช่าเพื่อเป็นสนามเหย้าครับ
ครับ คือระเบียบของทางสมาคมฟุตบอลภูฏานก็อาจจะยังไม่ ยังไม่เคร่งเรื่องนี้สักเท่าไหร่เนื่องจากว่ามัน
ใช่ครับ
ความพร้อมอาจจะยังไม่เทียบเท่าของไทย
ใช่ครับใช่ครับ บอลเขากำลังพัฒนาครับกำลังพัฒนาขึ้นมาครับ
อ่า
ซึ่งนักเตะหลายๆคนที่ผมเท่าที่ผมเท่าที่ผมเท่าที่ผมทราบมาครับคือยังเป็นนักเตะกึ่งอาชีพครับคือทำงานด้วยแล้วก็เล่นฟุตบอลไปด้วยครับ
นะครับ ก็คือในกลุ่มของนักเตะท้องถิ่นเนี่ยก็จะทำงานไปด้วยเล่นฟุตบอลไปด้วยแต่แต่ของเราคือไปเล่นฟุตบอลอย่างเดียว
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
ส่วนใหญ่โควต้าต่างชาติจะมาไม่ไม่ก็ทั้งหมดนะครับของโควต้าต่างชาติจะมาเล่นฟุตบอลอย่างเดียว
อ่า ก็คือรวมถึงนักเตะแอฟริกันอะไรเหล่านี้ด้วย
ใช่ครับใช่
อ่าเพียงแต่ว่าของเราเนี่ยก็คือจะแตกต่างออกไป
ใช่ครับ
ไปอยู่ที่นั่นอาจได้รับค่าแรงอะไรอย่างไร
ก็ได้เป็นเงินเดือนปกติครับ
อ่า มันอยู่ในเรทที่มันเทียบเท่านักเตะไทยไหมครับ
ก็เท่ากับลีกเท่ากับเท่ากับลีกล่างๆของนักเตะไทยนะครับ
อ่าก็อยู่
ในสมัยก่อนนะเท่าที่ผมรู้มาตอนประมาณดิวิชั่นสองยุคนู้นนะครับ
อ่าครับ
ก็เท่าประมาณนั้นครับ
อย่างในของเราเองเนี่ยสักประมาณเท่าไหร่นี้เปิดเผยได้หรือเปล่า
ก็ไม่ไม่ค่อยอยากเปิดเผยเท่าไหร่ครับ
อ่าครับโอเค ก็คือ แล้วทิศทางการที่จะมีนักเตะไทยไปเล่นในลีกภูฏานนี่มันเป็นยังไงเราเลยคือลองเคยมองเห็นตรงนี้ไหมว่าอ่านอกจากกลุ่มเราแล้วคนอื่นจะมีโอกาสไปเล่นอีกไหมอะไรยังไง
มีโอกาสครับ ต่อไปก็น่าจะมีโอกาสครับเพราะว่า เขาน่าจะ น่าจะชอบนักเตะไทยพอสมควรครับ
ครับ
เท่าที่ผมดูมาครับผม
คือ ด้วยความที่เรามองว่าเขาจะชอบเราคืออ่าเราจะมองในเรื่องของอ่าทั้งเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่มันค่อนข้างดีเป็นพิเศษ แล้วเรื่องของฝีเท้านักเตะไทยที่ก็ถือว่าอ่าก็ยังโอเคยัง
ใช่ครับ
ยังยังอยู่ในระดับที่มัน เหนือกว่านักเตะภูฏานอะไรประมาณนี้เนาะ
ก็ต้องตั้งแต่ภูฏานเก่งๆก็มีนะครับก็ ก็ถือว่านักเตะไทยเข้าใจเกมแบบ ปรับปรับตัวง่ายครับ
อ่าครับ
เข้าใจเกมเป็นนักเตะไทยการความเข้าใจเกมสูง
เราปรับตัวกับเกมง่ายแต่ในเรื่องของสภาพอากาศของภูฏานก็ถือว่าแตกต่างจากไทยเหมือนกันนะตรงนี้ปรับตัวยากหรือเปล่า
ปรับตัวยากค่อนข้างยากครับช่วงแรกก็จะหนักมากเลยครับตอนนี้ผมไปเล่นซุปเปอร์ลีก นัดแรกที่เจอกับทาคิน
ครับ
เท่าที่ผมรู้จาก จากแพทย์ประจำทีมที่ที่เป็นคนไทยด้วยกันที่ไปเขาบอกว่าแปดองศาครับในวันแรกและมีฝนตกเลยครับพอผมเล่นไปได้สักแป๊บนึง
ครับแต่เรื่องอย่างเรื่องความกดอากาศความอะไรทำให้ระบบหายใจเราต้องทำยังไงเตรียมตัวใน
ใช่ครับ
ไหน
ก็เหนื่อยวันแรกแรกที่ไปก็ ไปถึงก็ยังเหมือนไปปรับตัวครับยังซ้อมไม่หนักมากไม่ได้ครับ ไปปรับตัวก่อน แล้วก็พอเริ่มวันที่สองที่สามก็วันที่สามประมาณวันที่สามที่สี่อะไรเงี้ยเริ่มเริ่มเริ่มซ้อมได้ครับ
อ่า
ถือว่าหายใจความกดเหมือน ออกซิเจนเขาบางนะเหมือนเขาเป็นที่สูงครับ
อ่า
ออกซิเจนค่อนข้างน้อยครับ
ครับผม โดยรวมแล้ว
แต่ผมว่านักเตะที่นู่นนะถ้าเกิดมาเล่นที่ข้างล่างนี่ความฟิตน่าจะสูงครับเพราะว่า เขาใช้ออกซิเจนผมว่าเขาใช้ออกซิเจนน้อยครับในการหายใจ
อ่าครับอืม โดยรวมแล้วเราเองพอใจผลงานไหมกับหนึ่งปีที่ไปอยู่ที่นั่น
ช่วยได้ พอใจครับก็ ก็ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะได้ไปอยู่แล้วครับก็ ไปณจุดนั้นได้แล้วพอไปทำผลงานก็ โดยส่วนตัวก็พอใจผลงานตัวเอง
ครับณตอนนี้พอกลับมายังประเทศไทยมาทำอะไรตอนนี้ <laughs> ประกอบอาชีพอะไรไม่รู้ว่ายังไง
ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็กำลังมองมองหาทีมอยู่ครับยังไม่ได้ทำอะไร
อ่าครับ
ครับผม
แล้วหากมันไม่มีสโมสรให้เล่นจริงๆแล้วเราไม่ได้กลับไปยังภูฏานนี่วางอนาคตไว้หรือยังว่าจะอย่างไรจะไปทำฟาร์มทำอะไรอย่างที่เราตั้งใจไว้ไหม
อาจจะครับตอนนี้ก็ก็มองมองไว้แล้วครับอาจจะทำฟาร์มอาจจะทำโคเนื้อครับ อาจจะฟาร์มฟาร์มโคเนื้อ
ก็คือจะกลับไปอยู่ที่อ่าบ้านของเราเลยหรือว่าที่อื่น
ใช่ครับ ที่บ้านเลยครับกะจะมีพอดีมี มีมองมองไว้แล้วครับมองมองอนาคตไว้แล้วถ้าไม่ได้เล่นฟุตบอลอาจจะกลับมาทำโคเนื้อที่บ้านครับ ทำฟาร์มโคเนื้อ
อ่าครับ แล้วณตอนนี้ก็คือ ผมจะมองเห็นนะช่วงปิดซีซั่นเนี่ยนักฟุตบอลหลายๆคนจะไปเตะฟุตบอลเดินสายไปอะไรอย่างนี้เราเองยังอยู่ในแบบนี้หรือเปล่า
ใช่ครับตอนนี้ก็ยังเดินสายแล้วก็ยังซ้อมซ้อมเล่นตอนเย็นๆ
ก็ไปเดินสายอยู่แล้วแวกไหน
เพื่อรักษาสภาพร่างกายไว้ ใช่ครับละแวกนี้ครับสุพรรณบุรีชัยนาท ผมไปอยู่ครับ
อ่าครับ
เพื่อรักษาสภาพร่างกายไว้
อืมก็คือแม้ว่าจะห่างทั้งลีกปูตานที่ตั้งแต่โหตุลาปีแล้วยาวมาจนนี้แบบก็เกือบปีแล้ว
ครับผม
อ่าแต่ว่าก็ยังสภาพร่างกายก็ยังโอเคอยู่นะแต่ว่าก็ยังมีการมียังมีเวทีให้เล่นอยู่
ใช่ครับ ก็เนื่องจากปัญหาก็ ก็ต้องต้องปรับตัวเข้ากับมันให้ได้ครับ
ครับ
ปัญหา ที่เจอกัน
ณตอนนี้อายุยี่สิบเก้าแล้ว เราเองก็ค่อนข้างห่างจากอ่าเวทีฟุตบอลลีกภูมิภาคของไทยไปนานพอสมควรเหมือนกัน
ใช่ครับ
ผมคิดเลยว่าถ้าเรากลับมาเล่นจริงๆเนี่ยจะเล่นฟุตบอลอีกสักกี่ปี
น่าจะได้อีกสัก ห้าปีครับหวังไว้
ก็คือยังมองว่าร่างกายเราก็ยังไหวอยู่เนื่องจากว่ากองหลังก็ไม่ได้ใช้แรงอะไรมาก
ใช่ครับ
นะครับ อ่านนี้ช่วงท้ายรายการและจริงๆนะ อ่า เราอยากฝากอะไรสำหรับคนที่อยากจะไปเล่นฟุตบอลทั้งในต่างประเทศรวมถึงในลีกของภูมิภาคของไทย
ในต่างประเทศ การสื่อสารครับขอให้มีขอให้มีความเข้าใจในด้านพื้นฐานครับ ในการใช้ชีวิตประจำวันครับให้ได้สักนิดหน่อยครับแล้วเราจะปรับตัวได้ง่ายขึ้นครับเพราะว่าแต่ถ้าเกิดในสนามไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่ามันเป็นภาษา Football อยู่แล้วครับ
ครับ
ส่วนข้างนอกควรจะมี การการสื่อสารขั้นพื้นฐานควรจะได้ครับ แล้วก็ในไทยก็ปกตินะครับมันอยู่ใน comfort zone ของเราอยู่แล้ว
อ่า โอเคครับ อ่าก็เพียงคร่าวๆสำหรับการพูดคุยกับก๊อฟวุฒิชัยในวันนี้นะครับ อ่า อย่างไรก็ต้องขอบคุณมากสำหรับการมา แลกเปลี่ยนกันในวันนี้อ่า ก็ขอขอบคุณเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวในเบรกนี้เราก็จะลาท่านผู้ฟังกันไปเดี๋ยวกลับมาพบกันอีกครั้งในสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ